สวัสดีครับ ผม Golf music shop นะครับผมหลังจากที่ลงชุดนะครับสำหรับนักสะสมไปนะครับ ก็มีลูกค้าหลายท่านเลยนะครับ ทักสอบถามเข้ามานะครับสำหรับคุณภาพเสียงนะครับของชุดนี้นะครับ ผมว่าคุณภาพเสียงดีแค่ไหนนะครับ วันนี้นะครับก็ถือโอกาสมาทดสอบนะครับรีวิวนะครับ คุณภาพเสียงให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับผมชุดนี้นะครับหนึ่งชุดก็จะได้เครื่องเล่น DVD หนึ่งเครื่องนะครับ สามารถเล่นได้ทุกแผ่นนะครับ เป็นหัวอ่านแก้วนะครับ รุ่นนี้นะครับที่สำคัญมีช่องเสียบไมค์ด้วยนะครับ รุ่นนี้สามารถเล่นแผ่นนะครับ ซี ดี วี ซี ดี DVD เอ็ม พี สาม นะครับเล่นได้หมดนะครับ มีช่อง ยู เอส บี นะครับมีถาดสำหรับใส่แผ่นนะครับ มีช่องโฟนนะครับสำหรับหูฟังนะครับมาให้ใช้งานอย่างครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับสามารถเสียบต่อทีวีนะครับผ่านระบบ เอ วี สายสามสีนะครับได้เลยนะครับผมแล้วก็จะประกอบด้วยนะครับชุดตู้ลำโพงนะครับอ่า อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นตู้ซับ สองจุดหนึ่ง นะครับสามารถนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ยู เอส บี เอส ดี card ได้นะครับ ก็ครบครันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ยังพอมีแผ่นนะครับ ซี ดี วี ซี ดี นะครับที่ยังหลงเหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่ไม้เพลงไทยนะครับสายันสัญญายอดรักนะครับ ที่มีสะสมไว้นะครับ สามารถนำมาใช้กับเครื่องนี้ได้เลยนะครับผมชุดนี้นะครับราคาอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับสำหรับคุณภาพเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับตัวนี้จะมีรีโมทให้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นรีโมทของตู้ซับนะครับ อันนี้รีโมทเครื่องเล่น DVD นะครับผม แล้วก็สาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผม แผ่นนะครับจะเล่นได้ทุกแผ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่น write แผ่นก๊อปแบบนี้นะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ หรือจะเป็นแผ่นแท้นะครับ ของบริษัทนะครับ ก็เล่นได้นะครับ ชุดนี้นะครับมีรับประกันสินค้าให้หนึ่งปีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรสั่งซื้อกับผมได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง เก้า สอง ห้า หก นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาทดสอบประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรติดต่อสั่งซื้อได้เลย สวัสดีครับด้านหลังจะมี volume sub นะครับผม sub bass นะฮะสำหรับขนาดเครื่องเล่น DVD กำลังน่าใช้นะฮะเล็กๆนะฮะตัวนี้นะครับขนาดมี สิบเจ็ด นะครับเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับอยู่ที่นะครับยี่สิบสามนะครับผมตู้ลำโพงก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณความสูงอยู่ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจทักเลยสวัสดีครับ